สวัสดีครับอยู่กับmadoo poochannel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำความรู้จักกับพุกที่ใช้งานสำหรับอิฐมวลเบานะครับ ผมจะทดลองนำไปใช้งานนะครับ จะทำการทดสอบการรับแรงนะครับ ว่ามันจะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามมาดูเลยครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของพุกที่ใช้งานสำหรับอิฐมวลเบานะครับ อันนี้ข้างซองเขาจะบอกเอาไว้นะครับ ขนาด M6 คูณ 32 มิลนะครับ ใช้กับสกรูเกลียวปล่อยนะครับ เบอร์ 8 ขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ของรูเจาะก็ประมาณ 7-8 มิลนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะมาดูเลยนะครับ หน้าตาของพุกอิฐมวลเบานะครับ ก็ลักษณะเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะชุบซิงค์นะครับ จะเป็นแฉกๆนะครับ รูปทรงก็เหมือนกับพุกพลาสติกนะครับ ที่เราใช้งานอยู่ทั่วๆไปนะครับ อันนี้คุณสมบัติของมันก็ใช้งานโดยตรงนะครับสำหรับอิฐมวลเบานะครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทดลองนำไปใช้งานดูนะครับ ผมก็จะทำการเจาะรูนะครับ ที่อิฐมวลเบา ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะเจาะรูทั้งหมด 2 รูนะครับ โดยใช้ดอกสว่าน 2 ขนาดนะครับ รูหนึ่งก็จะใช้ดอกขนาด 6 มิลนะครับ กับอีกรูหนึ่งผมก็จะใช้ดอกขนาด 8 มิลนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำการเปรียบเทียบกันดูนะครับ สำหรับรูเจาะที่เห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้รูบนนี่นะครับ ขนาด 8 มิลนะครับ ดอก แล้วก็รูล่างจะใช้ดอก 6 มิลเจาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะ เอาพุกนะครับ ตอกใส่เข้าไปในรูนะครับ ทั้ง2รูเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาพุกใส่ไปหมดทั้ง2รูนะครับ รูบน 8 มิลนะครับ รูล่าง 6 มิลนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะนำสกรูเกลียวปล่อยนะครับ ตามเบอร์ขนาดที่เขาบอกมานะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดเบอร์ 8 นะครับ ความยาว 1 นิ้วครึ่งนะครับ ผมก็จะนำสกรูเกลียวปล่อยนี้มาใส่ลงไปในพุกนะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ก็ขันลงไปให้สุดนะครับ ผมก็จะเว้นเอาไว้หน่อยนะครับ ไม่ถึงกับสุดพอดีนะครับ จะเว้นเอาไว้เผื่อเดี๋ยวจะ ทดลองงัดทดลองดึงดูนะครับ อันนี้ได้ทำการขันสกรูเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รูบน ดอก 8 มิลนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับใช้ดอกขนาด 6 มิลนะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการทดสอบการดึงดูนะครับโดยใช้คีมดึงตรงๆนะครับนี่นะครับที่เห็นนะครับหลุดออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้ ดอกสว่านขนาด 8 มิลนะครับ สามารถที่จะดึงหลุดออกมาโดยง่ายเลยนะครับ ส่วนตัวที่เห็นอยู่ตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้ดอกขนาด 6 มิลนะครับ ซึ่งเป็นขนาดเดียวกับ ตัวพุกนะครับ พุกตัวนี้ก็เป็นขนาด M6 นะครับ ก็ใช้ดอกขนาด 6 มิลนะครับ เจาะแล้วก็เอาพุกใส่เข้าไปนะครับ จะสังเกตว่านะครับ สามารถที่จะรับแรงได้ดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการเจาะเพิ่มอีก1รูนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับผมจะใช้ดอกขนาด 6 มิลเลยนะครับ ก็จะทำการเจาะแล้วก็จะใส่พุก ขันสกรูนะครับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำการ ทดสอบ แรงที่ว่าเราใช้สำหรับ เวลาเราจะแขวนของอะไรนะครับที่มันมีน้ำหนักนะครับ ครับหลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำพุกนะครับ มาตอกใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะนะครับ จะสังเกตนะครับความรู้สึกนะครับว่า ดอกขนาด 6 มิลนะครับ ซึ่งเป็นขนาดเดียวกับตัวของพุกนะครับ จะมีความรู้สึกว่ามันจะตอกลงไปแล้วมันจะแน่นๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำสกรูนะครับมาขันใส่เข้าไป ต่อไปนะครับผมจะทำการทดสอบการรับแรงนะครับ การรับแรงในลักษณะที่ว่าถ้าเราแขวนสิ่งของนะครับที่ว่ามีน้ำหนักเยอะๆลงไปนะครับ ว่า พุกตัวนี้นะครับ จะสามารถ รับแรงได้ดีขนาดไหนนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับผมก็จะจำลองนะครับจำลองโดยใช้ยางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์เส้นนี้นะครับก็มีน้ำหนักอยู่ประมาณ19 กิโลนะครับ ผมก็จะใช้ยางรถยนต์ มาเป็นโหลดนะครับเพื่อที่จะไปแขวนนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะนำยางรถยนต์นะครับซึ่งมีน้ำหนักประมาณ19กิโลนะครับ ไปทำการแขวนนะครับ แขวนกับพุกตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับ จะทำการแขวนแล้วก็จะทดสอบดูนะครับว่า มันจะสามารถ รับน้ำหนักได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับได้ทำการแขวนไปแล้วนะครับ โดยให้ยางรถยนต์นะครับ ลอยนะครับลอยพ้นจากพื้นขึ้นมานะครับ ครับสำหรับการทดสอบอันนี้นะครับเป็นการทดสอบการรับแรงเบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมจะไม่ฟันธงนะครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับเอาไว้พิจารณานะครับประกอบ เพื่อที่จะตัดสินใจนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสที่ว่า จะนำไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการแขวนเอาไว้นะครับสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เพื่อจะ ดูนะครับว่ามันมีการ สั่นคลอนหรือว่ามีการหลวม อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เพิ่มแรงกระแทกเข้าไปนะครับ ก็เหยียบไปที่ยางนะครับแล้วก็ กดกระแทกดูนะครับ ดูว่ามันจะสามารถรับแรงได้ขนาดไหนนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับถือว่ายังใช้งานได้นะครับ อันนี้หลังจากนั้นผมก็เอายางออกนะครับแล้วก็ ทำการโยกให้ดูนะครับว่า มันมีการหลวมหรือว่ามันจะมีการสั่นคลอนหรือเปล่านะครับ ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการนำไปใช้งานสำหรับพุกของอิฐมวลเบานะครับ ก่อนจบนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ